สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่ตึก แอล เอ นะคะ จะพาทุกคนไปรู้จักกับศูนย์การเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ หรือว่าห้อง SAC ที่เราเรียกกันนะคะ ก็จะพาไปดูว่าในห้อง SAC นะคะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้นสองของตึก แอล เอ นะคะ ก็จะเป็นเอ่อห้อง SAC ที่เราจะพาทุกคนไปพบเจอแล้วก็เรียนรู้นะคะว่าจะมีอะไรบ้างก็ไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์รวมหนังสือนะคะ ของห้องสมุดห้อง SAC ค่ะ
ครับส่วนโซนนี้นะครับจะเป็นโซนนั่งเล่นแล้วก็แนะนำหนังสือใหม่ๆนะครับ แล้วก็ไว้ค้นคว้าหนังสือไปกันเลยครับ
ในที่สุดนะคะเราก็พาทุกคนมาเอ่อชมบรรยากาศที่ห้อง SAC นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะมาใช้บริการที่ห้อง SAC กันให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าที่นี่เหมาะแก่การนั่งเล่นไม่ก็อ่านหนังสือค้นคว้าข้อมูลนะคะ ก็อยากชวนเพื่อนๆมาเยอะๆนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ